จังหวัดชลบุรีนะคะมีกลุ่มเยาวชนแล้วก็ประชาชนจำนวนมากค่ะให้ความสนใจกับกีฬาฮับกิโดศิลปะการป้องกันตัวจากประเทศเกาหลีที่ต้องบอกว่าเน้นการใช้แรงน้อยเอาชนะแรงมากผ่านหลักการหมุนเวียนพลังแล้วก็การเคลื่อนไหวที่อ่อนช้อยแต่ทรงพลังค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าฮับกิโดเริ่มได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหลายจังหวัดของประเทศไทยโดยเฉพาะที่ชลบุรีค่ะมีการจัดตั้งชมรมฮับกิโดจังหวัดชลบุรีเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ฝึกฝนกีฬานี้อย่างถูกต้องภายใต้มาตรฐานของสมาคมฮับกิโดแห่งประเทศไทย ครูผู้ดูแลนะคะได้มีการบอกว่าฮับกิโดไม่เพียงแต่สอนการต่อสู้หรือว่าป้องกันตัวเท่านั้นแต่ยังเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัยการเคารพผู้อื่นแล้วก็รวมไปถึงการควบคุมอารมณ์ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการใช้ชีวิตในสังคม นอกเหนือจากนี้ค่ะยังมีการนำศาสตร์ของฮับกิโดไปต่อยอดในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วก็การฝึกสมาธิสำหรับเด็กแล้วก็วัยทำงาน ในขณะเดียวกันนะคะจังหวัดชลบุรียังมีนักกีฬาฮับกิโดหลายคนที่สร้างชื่อเสียงระดับประเทศและกำลังเตรียมตัวค่ะเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติโดยมีเป้าหมายที่จะผลักดันให้ฮับกิโดไทยเป็นที่รู้จักในเวทีโลกด้วย เรียกได้ว่างานนี้หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่นะคะต่างก็ร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมนี้ค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมให้เยาวชนนั้นได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็สร้างเสริมสุขภาพใจอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ